สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ก็เย็นมากแล้วล่ะ จะมืดแล้วนะคะ คุณลุงกลับมาจากโบสถ์นะคะ แล้วก็คุณลุงก็มากวาดต้นไม้ อ่า ไม่ใช่กวาดต้นไม้ ตัดกิ่งไม้นะคะ แล้วก็กวาดใบไม้แห้ง หญ้าแห้งตามริมรั้วนะคะ ที่ อ่า ก็น่ากลัวอันตราย ถ้าสมมติว่ามีไฟลามมานะคะ ก็น่ากลัวเนาะ คุณลุงก็เลยต้องกวาดออกจากแนวรั้วนะคะ เนี่ย คุณลุงกวาดกองไว้เป็นกองกอง เอาใส่โคนของต้นไม้เอาไว้ทำปุ๋ย ถ้าเรารดน้ำชุ่มๆ มันก็จะเปื่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยรอถึงฤดูฝนมานะคะ พอถึงฤดูฝนมา มันก็จะเปื่อยเป็นปุ๋ยเลย แล้วตอนนี้มันก็จะไม่เป็นเชื้อเพลิงถ้าหากเราเอาน้ำใส่เปียกๆนะคะ ใส่ชุ่มๆ อันนี้ก็คือคุณลุงพยายามที่จะทำให้คุณตานะคะ ต้องบอกว่าคุณตาก็ได้ คุณลุงก็ได้ พยายามที่จะทำให้ยายนั้นมีความสุขแล้วก็สบายใจนะคะ มีความสบายใจ อ่า ซูมเยอะ เพราะว่าเวลาที่คุณตาไม่อยู่นะคะ เวลาที่ป้าอยู่คนเดียว เวลาที่ยายอยู่คนเดียว โอ้ อย่ารำคาญกับคำว่าป้า หรือว่ายายของยายเปียกเลยนะคะ เพราะว่ายายเปียกชินกับคำว่าป้ามานานนะคะ อันนี้ยายก็นำเสนอ ความสุขของยายวัยเกษียณนะคะ ตอนนี้เกษียณแล้ว เมื่อก่อนนี้ก็เกษียณอายุ หกสิบ ปีเนาะ แต่ตอนนี้ก็เกษียณงาน หกสิบ กว่าปีนะคะ เกษียณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่มีงานทำแล้ว ป้าก็จะเฝ้าบ้าน ก็จะอยู่บ้านทำเมาะๆแม่ๆ ทำสวนทำเกษตร ปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ ดายหญ้าไปกับคุณลุงนี่แหละ ป้าก็ทำในส่วนของป้าที่พอจะทำได้นะคะ แล้วคุณลุงก็จะทำที่ที่มัน อ่า ต้องใช้กำลังหน่อย คุณลุงก็คงจะเป็นคนทำ สำหรับป้าก็คงจะทำได้ในส่วนที่พอจะทำได้ตามกำลังของหญิงชรานั่นเองนะคะ ตอนนี้คือมันมีหญ้าแห้งลงเยอะมากเลย ทั้ง เอ่อ ฝั่งเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ฝั่งเพื่อนบ้าน แล้วก็ของเราเองก็มีหญ้า ความจริงแล้วเราก็กวาดไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะคะ กวาดไปครั้งหนึ่งที่ครั้งเยอะๆนะคะ ที่หญ้ายาวๆที่ตัดลงอะเนาะ แต่คราวนี้ ก็ไม่ใช่หญ้ายาวๆที่เหมือนตอนนั้นนะคะ แต่เป็น ใบข่าต้นข่าแห้งนะคะ ต้นข่าแห้งที่มัน เอ่อเรารดน้ำไม่ทันนะคะ มันก็มีแห้งลงมาบ้าง แล้วมันก็ยังเหลือต้นข่าที่เขียวๆอยู่บ้าง ก็คงจะต้องหาเวลารีบเอาน้ำมารดนะคะ เพื่อที่ข่านั้นมันจะอยู่รอดไปจนถึงฤดูฝนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแห้ง แห้งแล้งมากแล้ว ไม่มีฝนมาเป็นหลายเดือนแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่ด้วยหมอกนะคะ ด้วยหมอกที่ลงมาใน ช่วงฤดูหนาวนี่แหละที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเดือนมกราจน จนกลางค่อนเดือนแล้วมันจะสิ้นเดือนแล้วมันก็เริ่มแห้งเป็นหนักมากนะคะ ดูมุมไหนดูที่ไหนมันก็แห้งแล้งไปหมดนะคะ อ่าก็มีแต่ในสวนของป้านี่แหละ ในสวนของป้าลุงนี่แหละนะคะ ที่มันพอที่จะมีสีเขียวของหญ้าหลอมแหลมบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ารดน้ำต้นไม้นั่นเอง แต่ยังไงก็ถึงกระนั้นมันก็มีหญ้าแห้ง แล้วก็ใบไม้แห้งนะคะ ที่มันปลิดปลิวร่วงหล่นลงมาตามอายุไขหรือตามกาลเวลาของมัน อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องกวาดนะคะ กวาดแล้วนอกจากจะกัน เอ่อไม่ให้ เอ่อเป็นอันตรายแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ามีไฟป่าลุกลามมานะคะ เพราะว่ามันมาทุกปี <laughs> บางปีก็มาจากด้านนี้ด้วยนะคะ อืม ข้ามฝั่งมาจากทางโน้น บางทีแต่แต่สำหรับที่ริมห้วยนะคะ ที่สวนล่างของเรามาทุกปีนะคะ เราจะต้องกวาดหญ้าออกกันไฟไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำไว้ คุณลุงก็ไปตัดรอบๆบริเวณโคนต้นมะม่วงเสร็จแล้ว แล้วเราก็กวาดหญ้าใส่โคนต้น แล้วก็เอาน้ำรดไว้นะคะ อืม พอดีสวนมัน มันมีต้นไม้เยอะ มันก็รดไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ เราก็ต้องหาเวลาไปรดแหละ อืม คุณลุงจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพอีกเพื่อไปประชุมแล้วก็อบรมสัมมนา หลายวันทีเดียวนะคะ ติดต่อกัน อ่า ป้าบอกว่าป้ามีมีความไม่สบายใจนะคะคุณลุง ถ้ามัน รกอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เก็บกวาด ความจริงแล้ว ป้าว่าจะมากวาดตั้งแต่ เอ่อ ตอนบ่าย แต่ว่ามันก็แดดร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วยเนาะ ลุงกลับมาจากทำงาน ก็พักผ่อนบ้างนะคะ พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็คุณลุงก็ลงมากวาด แต่สำหรับป้า ตอนนี้ป้ามีงานอย่างอื่นที่จะไปทำเกี่ยวกับงานบ้านนี่แหละนะคะ ป้าจะไปทำงานบ้านแล้ว ป้าคงไม่ได้มาช่วยคุณลุงกวาดนะคะ วันนี้ แต่พรุ่งนี้แน่นอนเลย พรุ่งนี้ป้าจะต้องมาช่วยคุณลุงกวาด แล้วก็ทำให้มันสะอาดรอบรอบรอบสวนไว้แบบนี้ อ่า ถึงถ้าถ้าป้าไม่ช่วยคุณลุงกวาดนะ ป้าต้องมารดน้ำนะ เป็นคนที่จะต้องรดน้ำให้ ใบไม้แห้งที่กวาดเอาไว้นี้ให้มันชุ่มๆเลยนะคะ กวาดให้มันชุ่มๆ ไม่ให้มันติดไฟว่างั้นเถอะ อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังนะคะว่าวิถีชีวิตของผู้สวหรือผู้สูงวัยนี้ ทำอย่างไรเราจึงจะปลอดภัย เมื่อ ยายมีความรู้สึกปลอดภัย ยายก็จะสบายใจและมีความสุขใจนะคะ อืม แต่ถ้ามีความกังวลใจมันก็จะไม่มีความสุข และมันก็จะเป็นทุกข์เป็นกังวลอยู่นั่นแหละนะคะ ว่า อืม ใบไม้แห้งเยอะจังเลยอะไรแบบเนี้ย น่ากลัวจังเลยอะไรแบบเนี้ยเนาะ มันก็จะ มันก็ไม่ใช่คิดนะ ไม่ใช่ป้าคิดเอา ไม่ใช่ยายคิดเอานะ มันเป็นความจริง มันเป็นความจริงว่าถ้าเราไม่ป้องกัน ถ้าเราไม่ป้องกันเอาไว้ ถ้าเราไม่ ทำความสะอาดแบบนี้ให้มันเป็นเปนว่างั้นเถอะ ให้มันสะอาดสะอาดแบบเนี้ย อืม มันก็ต้องกังวลอยู่แล้ว แต่คุณลุงก็คงจะกวาดไปถึง เอ่อ กวาดรอบๆก่อนนะคะ กวาด กวาดให้มันรอบก่อน รอบบริเวณ เอ่อ ตามแนวรั้วก่อนนะคะ ตามแนวรั้วที่มันเป็นเขตแดนกับเพื่อนบ้านที่มีหญ้าแห้งเยอะๆนั่นแหละนะคะ อ่า แต่มืดแล้วก็คงจะต้องหยุดก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาทำต่ออีกนั่นเอง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าตายายอยู่กันเมาะๆแมะๆอย่างไรจึงจะให้ตัวเองปลอดภัย รอดพ้นจาก เอ่อ ความทุกข์นะคะ ให้มีความสุขสบายใจนั่นเอง ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ